ทริปนี้นะฮะบอกเลยว่าเราจะพาไปดำน้ำจุดที่เรียกว่าเต็มไปด้วยปะการังและความสวยงามของโลกใต้ท้องทะเล ที่สวยแห่งหนึ่งของโลกนะครับ แล้วก็ไปยากมากด้วยนั่นก็คือราชาอัมพัตครับ อยู่ที่ไหนเดี๋ยวตามไปดูเลยนะครับ
สำหรับทริปนี้นะครับเราบินจากกรุงเทพมหานครสู่เมืองหลวงของประเทศอินโดนีเซีย คือกรุงจาการ์ตาใช้เวลาบิน 3 ชั่วโมงนะครับแล้วก็ต่อเครื่องไปที่เมืองโซรงนะครับโดยบินอีก 4 ชั่วโมงก็ถึงเขตที่เรียกว่าเขตปาปัวครับ
นี้เรามาถึงที่โซลองแล้วนะครับ โอ้โห ต่อเครื่องมาหลายต่อจริงๆ เดี๋ยวเราต้องไปต่อเรือแล้วนะครับ เดี๋ยวไปรับกระเป๋าก่อน ตอนนี้เรากำลังนั่งรถไปที่ท่าเรือนะครับ ต้อนรับด้วยสายฝนที่เมืองโซรง
และในที่สุดนะครับเราก็ได้เดินทางมาถึงหมู่เกาะราชาอัมพัตนะครับ ราชาอัมพัตเป็นหมู่เกาะที่มีทะเลที่สวยงามมากที่สุดในโลกแห่งหนึ่ง และมีความอุดมสมบูรณ์มากๆ ตั้งอยู่ทางภาคตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศอินโดนีเซียในเขตปาปัวนะครับเรียกว่ามีพื้นที่ใกล้กับประเทศปาปัวนิวกินีเลยทีเดียว ที่นี่มีความสวยงามทางทัศนียภาพ และก็มีความอุดมสมบูรณ์ทางปะการัง และมีสัตว์ใต้ท้องทะเลมากกว่า 1,300 ชนิด มีปะการังมากกว่า 1,500 ชนิด และพรุ่งนี้นะครับเราจะออกเดินทางไปสำรวจใต้ท้องทะเลกันสำหรับวันนี้นะครับขอพักผ่อนก่อนที่เกาะผักวิลล่ารีสอร์ทครับ